สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้เรากลับมาอีกครั้งกับเกม Free Fire Max นะครับวันนี้พี่มากับปีกสุดเท่อันใหม่นะครับผมบอกก่อนนะครับว่า9เพชรเท่านั้นนะครับน้องๆนี่วันนี้พี่อยู่กับ2บุคคลที่ทรงอิทธิพลกับพี่มากเพราะว่าวันนี้เขาจะให้พี่ขี่คอกันนะครูนะครับผมพี่แวนกับน้องแทนนะครับสวัสดีครับน้องแทน
สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีครับเธอสวัสดีเขาไม่ออกเสียงนะครับผมวันนี้เราจะไปล่าโหมดทั่วไปกับเกาะสวนกันวันนี้บอกเลยว่าจะบอกก่อนนะว่าจริงๆแล้วพี่ไม่ได้เก่งแล้วแต่ว่ามือซ้ายมือขวาพี่วันนี้คือสุดจัดในรุ่นและแทนพี่ว่าเราเริ่มซวยแล้วล่ะ
อุ้ยมีคนลงบ้านเรายิง
โอ้เยอะไปไหมผมไม่แบบนี้แหละ
อ๋อโอเคได้พี่จะโชว์ศักยภาพแล้วเต็มตัว
เล่นไม่เปิด
ว้าว้า
อ้าว
ว้า
อะไรกันอ่ะ
เธอแล้ว สองตัวเลย
ยิงไม่โดนไอ้เหี้ย
โอ้มันลุมเธอเลยแทนพี่ฝากทุกอย่างมาด้วยนะระวังตรงนั้นเยอะตรงนั้นเยอะนะมันเจ็บพี่แหละไอ้สองคนนั้นแหละไอ้สองคนนั้นแหละมันเจ็บพี่
เล่นไม่ออกเนี่ยรถ
โอ้จริงๆเราไม่ได้เล่นไม่ออกหรอกเราแค่แบบว่าหลับตาเมื่อกี้พี่หลับตานะตอนลงมาเฮ้ย
ไม่น่ารอดเลย
เฮ้ยเอาว่ะเฮ้ยเอาว่ะดูตอนนี้เพอ้า
โอ้โดนสองตัวไก่โอ้มันถอยไปได้
เอ้ยรวยเรื่อยแล้วบอกจะไม่อ้างไงเราเล่นใหม่ดีกว่า
อะไรอ่ะ damage ศูนย์อะไรอ่ะ
คือจะบอกว่าเมื่อกี้เป็นพระไงผลพระไงลงมาเลยไม่ทำร้ายคนอื่น โอเคทำนั้นแหละ
ไปไหนแล้วเฮ้ย
อย่ามาแย่งปืนฉันเอ้ย
เฮ้ยตายแล้วสังหารเขาเธอเดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวเอาให้เออเอาไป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 เฮ้ยเบ๊มันอยู่ข้างล่างเห็นไหม
อ้าว ไม่เป็นไรเขาได้ เออ เธอเขาแค่แกล้งล้มเฉย
มีคนอยู่กับน้อง
แทนไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพี่กำลังจะไปแต่เลือดพี่เหลือน้อยเกินพี่ปั๊มยาแป๊บ เฮ้ย
มา
เฮ้ยเหมือนนั้นอ๋อได้เห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวเขาจะโชว์ศักยภาพ
ตกใจ
อู้ระวังระวังเฮ้ย
พี่ยิงคนให้ผมหน่อยผมเจอ
นี่โดนแล้ว
ผม เนี่ย
เดี๋ยวเราได้เก็บเสียงมาเมื่อกี้ไปไหนแล้ววะ
ขอดาวได้
ไม่รู้แต่ว่าเขาล้านน้องไปแล้วเมื่อกี้โอ้โหเพียบเลยโอ้เยี่ยมเลยซูซ่ามากช็อตนี้เฮ้ยตอนนี้เราก็ครอบครองตรงนี้แล้วดิเฮ้ยเมื่อกี้เราแบบว่าสุดตึงอยู่นะเมื่อกี้เรา
มีคนมาแอบดูอ่ะ
ผมได้ผลฟินิกซ์พี่รู้จักผลฟินิกซ์ไหม
เฮ้ยไหนไหนซื้อจับซิผลฟินิกซ์จับซิไหนไหนไหน เฮ้ยโอ้โหซูซ่ามากขอบใจแต่เมื่อกี้ยังยิงเข้าหัวพี่เลยนะเอ็งโกรธอะไรพี่หรือเปล่า
ไม่มีคนไอ้เดี๋ยวโอ้โหเกือบแห้งเดี๋ยว
เธอเรียบร้อยยังเธอ
มันล้มแล้วแต่ไม่รู้มีเพื่อนหรือเปล่า
อ๋อเดี๋ยวเขาไปหาไอ้นี่ก่อนนะกระสุนลูกซองก่อน
มีคน
พี่ขอเปิดเพิ่มด้วย
เฮ้ย
ระวังข้างบนข้างบนข้างบนจะได้
ระวัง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  จัดไปเลยจัดไปเลยเฮ้ยสวยยอดสุดยอดเลยสุดยอดแต่เราเก็บของอยู่
สวยดาว
เฮ้ยมีคนอยู่กับน้องข้างหลังข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยา
มีคนอยู่กับเบสมีคนอยู่กับเธอ
ยา เฮ้ยเดี๋ยว
พี่ครับพี่ผม
เบาเบา
ขอโทษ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 เอ็งเจอแน่มันอยู่ข้างล่าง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 
เขาเข้ามาให้แล้ว
ข้างล่างไหนวะ
เออมันอยู่ข้างล่างนั่นแหละระวังระวัง
เขาเข้ามาแล้วครับ
เฮ้ยสุดยอดเลยว่ะโหเมื่อกี้แค่กรีดกบเกลื่อนเฉยๆ
ไหนวะ ไหนวะ
เออ
เฮ้ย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 ยา
ข้างหลังข้างล่างข้างล่าง มีคนอยู่กับเบส
ยาเฮ้ยเฮ้ย
เออพี่ขอสลิงครับครับพี่ครับผมนะ
เฮ้ยโหนสลิงเลยเหรอได้ตอนแรกจะโหนกระสวยแหละแต่ว่าเกรงใจ
อืม
อ้าว
จริงๆผมโหนต้นไม้นะจะดึงบาบูนแล้วนะ
เฮ้ยเกินไปมันโหนได้ด้วยเหรอเนี่ยเฮ้ยจริงเหรอเดี๋ยวพี่โหนลองโหนดูก่อนนี่เฮ้ยเหินฟ้า ย่อหูยังสุดเลยก็ถ้ากดออกจะเป็นยังไงอ่ะ
เออก็ตกตาย
ก็ร่วง
อ้าวเหรองั้นไม่กดละ
กดดิกดลองดู
เดี๋ยวไม่ถึงขั้นตายแค่เลือดลด
แต่ถ้าตรงนี้พี่ว่าพี่น่าจะตายมันสูงเกินมา เออเอากระสุนไปไหนหมดตรงเนี้ย เธอเก็บเหรอเขาวนหากระสุนอยู่น่ะ
ไม่รู้ไหมหรอว่าจะเอาบอกแล้วให้ตั้งเก็บออโต้
ตัวเอ้ย ตั้งออโต้อยู่แต่ว่ามันเก็บแค่แบบมันเก็บมันมีอยู่แล้วกระสุนมี200แต่อยากมีเยอะกว่านี้ไงเหลือค่าตั้งพี่เองพี่ไม่ต้องตั้งค่าหรอก
อืมไม่ต้องตั้งค่าหรอกตั้งตัวก็พอ
เออใช่ วันนี้คิดว่าตอนนี้เราจะถึงที่อันดับไหนน้องชาย
ก็ถึงแน่นอนพี่โหนทะเลไปโพชินกเลย
เอ้ย อะไรนะไปไหนนะ
โพชินกครับเออข้างล่างพีคอยู่ข้างล่างพีค
โพนชนก อ๋อกมลชนกเหรอ
ใช่ใช่ใช่ วิ่งยากเลย
อ๋อพี่จะเก็บหมวกสามก่อน
มันเฮ้ยพี่
พี่อยู่นี่ป่ะน้องเดี๋ยวพี่เก็บหมวกแป๊บนึง
ตรงนี้โพชินกเนี่ย
พี่กำลังไปแล้ว
อุ้ยเอาเรื่องอยู่นะพี่หลังต้นไม้นี้เฮ้ยตรงนั้นแหละต้นไม้เสร็จแล้ว
ใช่เหรอ โอ้ยไม่นะ
โอ้
มันล้มแล้วมันมีกี่ตัวมีกี่ตัว
เออสวยพี่พี่ มาเลยพี่มาเลยมาเลย
ไม่ใช่บ้านเอลตัวนึง
มาแล้วพระเอกมาแล้วพระเอกมาแล้วโอ้โหเอ้ยเนี่ย
เอาไอ้วอลเลยพี่อุ้ยหลัง
หลังเข้าหลังเข้าเบสหลังเข้า
หลังไหนวะ
ช่วยด้วย
อ๋ออยู่บนนั้นเหรอ
เฮ้ยบ้านเอลบ้านเอลตายเลย
บ้านเอล ไอ้วอลอะไอ้วอลหมดไม่ใช่
ช่วยพี่ด้วยพี่อยู่คนเดียว
อยู่ไหนอะตรงไหนอะ
มันอยู่ตรงข้ามนี้มันอยู่ตรงข้ามนี้แต่ว่าเขาจะไม่ทิ้งเขาจะไม่หนีอีกต่อไปแล้วเขาจะโชว์สเต็ป
ตรงไหนอะตรงข้ามไหนอะระวังหัวแตกนะพี่ไหน
อุ้ย
ระวัง ตั้งไอ้วอลพ่อหนุ่ม
เขาไม่มีไอ้บอ
ไหนวะ
ข้างบนนั้นนะเธอระวังข้างบนนั้นมันอยู่บนนั้นแหละระวังระวังอย่าวิ่งขึ้นไปมั่วซั่วหมาบังอาจ
มันมีสองตัวนะอีกตัวหนึ่งนะเพื่อนมันอะ
ระวังด้วยเธอ
เอาสุดคือชีวิตเลยนะ
เฮ้ยเมื่อกี้พี่ดวล
พี่ผมกำลังสู้กับพี่ผมกำลังดวลอยู่พี่มาช่วยหน่อย
ได้กำลังไปน้องชายพี่กำลังไปแล้ว
มีไอ้วอลเล่น
เออเออพี่หนีเข้าวงมาเลยแต่มันก็ต้องออกมาเชื่อผม เราดักมันเราดักมาหลังหิน หลังไอ้วอฟ้า
อุ้ยเหี้ยหัวแตกตายเลยล้มเลย
แตก
เฮ้ยล้มโดน พี่ยิงโดนหัวมันด้วยทุกคนเมื่อกี้พี่โดนหัวหนังเป้งเลย128เมื่อกี้
เอาดี
เฮ้ยมีคนโดดมา
ไหน
ข้างหน้าเลย
อุ้ยตรงไหนเหรอเอามันดิตัวอะไรอะ ตาย
เฮ้ยสุดยอดเลย
อุ้ยเบสหลังเข้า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 แล้ว
ว้าว ช่วยด้วยว้าวโอ้ยโอ้ยบอกว่ามันยืนกันเป็นหมู่คณะเลยเมื่อกี้น่ะ
ไอ้เหี้ยอย่างเยอะเลย
ฝากด้วย เฮ้ยมันโดนหมอกบืบแล้วเฮ้ยมันโดนหมอกบืบแล้ว
หมอบืบคืออะไรวะ
หมอกบีบ โอ้โหกลับมาอย่างไว แล้วกูลงตรงนี้ โอ้โหเดี๋ยว
ไปแล้วนะกู
โอ้
ไอ้เบ้ เบสอะไร
เขาลงมาปุ๊บเขาล่วงเลยเธอไม่ต้องสนใจเขาหรอกเธอวิ่งเข้าไปเลยมายืนอยู่ตรงโรงงานเธอมัน
ความหวังหมู่บ้าน
ความหวังหมู่บ้านแล้วตอนนี้ไม่เป็นไรเฮ้ยเอ็งไปตรงนั้นเลยเหรอกูยังสุดเลยมันอยู่ตรงนั้นอ่ะเดี๋ยวพี่มาให้ทีก่อนพี่ตุยแล้วกันนะ
เอ้ยมันกำลังโดดร่มลงมา
มันอยู่ตรงนั้นระวังระวังระวังเฮ้ยพี่เชื่อใจเองนะเว้ยตอนนี้บอกเลยว่าพี่ส่งพลังมาแล้ว
เฮ้ยมีสองคนอ่ะแสดงว่าเราต้องหนึ่งวิมาใช่ไหม
ไอ้เหี้ยอะไรไอ้ตี้หลังมันมายังไงวะ
หนึ่ง
กำลังวิ่งเข้าวงเลย
หนึ่งเอ้ย เอ้ยโอ้โหยังสุดจอกนั่นน่ะยาอยู่ข้างหน้าน่ะยาอยู่ข้างหน้ามียาอยู่ข้างหน้าด้วยนะ โอ้โหโคตรตึงเลยตอนนี้จริงๆอ่ะพี่ไม่อยากพูดอะไม่พูดเดี๋ยว <laughs> เมื่อกี้
มาแล้ว
มันเฮ้ยมาซื้อของอยู่
ใจกันอ่ะเมื่อกี้
โคตรซิทคอมเลยโอ้โหคนเดียว โอ้โหคนเดียว อ้า
โอ้ยแล้วดูของมันอย่างกูอ่ะและไอ้เหี้ยใส่หน้ากากหน้าขาวๆกูตกใจเลย
เฮ้ยเราทำได้ดีมากน้องชาย เราทำได้ดีมากมาตาแรกก็บอกเลยว่าเรา นี่ขนาดว่าหลับตาข้างหนึ่งนะตอนแรกหลับตาสองข้างรอบนี้หลับตาข้างหนึ่งเดี๋ยวต่อไปจะลืมตาสองข้างไปกดเลย
เต็ม
โอ้โห ต่อหน้าต่อตาเลยน้องชาย
ไม่มีปืน
โอ้โห
อยากเล่นแบบนี้มานานแล้วอ่ะ
เอาไงดี
ไปลงที่มันมีปืน
มียา
เฮ้ยมีอยู่
ของผมที่ไม่
เฮ้ยกดผิดขอโทษเดี๋ยว ขอโทษ
มันไม่เป็นไรระเบิดเพื่อนไม่เป็นไร
อ๋อโอ้โหกดไปโดนปุ่มระเบิดแล้วก็โยนเฉยเลยเมื่อกี้พี่ต้องบอกก่อนนะว่าพี่ไม่มีอะไรเลยมีคนแต่ว่าพี่ไม่มีปืน
เออ ถ้าระเบิดตัวเองโดนอ่ะตัวเองจะเจ็บแต่ถ้าเป็นระเบิดเพื่อนจะไม่เป็นไร
อ๋อได้เอ้ยพี่วิ่งไปเก็บปืนก่อนได้ไหม <laughs> พี่ไม่มีอะไรเลยวะ
ไปเลยไปเลย
ขอก่อนนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งยิงนะขอปืนก่อนนะ
เออตอนนี้ผมมีปืนแต่กระสุนหมด
ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงพี่
ไม่นะอุ้ยไอ้โดนตัวหลังยิง
โอ้ย ไม่นะที่นี่มีที่ชุบอยู่เดี๋ยวเราชุบได้ไม่เป็นไรเราต้องชนะตรงนี้ก่อน
เฮ้ยเธอแน่จริงเธอวิ่งไปชุบเลย
กระสุนหมดแล้ว
เธอวิ่งไปชุบเลยเธอไม่ต้องสน
มันไปหมดยังเฮ้ย
เฮ้ยมันเดินมาหา
มันมีใช่
ทุกคนอ่ะเดี๋ยวรถอยู่
มีตัว แล้ววะ
เห็นแล้ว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 แล้ว
เฮ้ยได้มาละได้มาแล้วชุดหนึ่ง
เฮ้ยมันลาวาเลือด
เรา
เฮ้ยดันตามมาเลยพี่ตามมาเลยไม่ต้องกลัวเอาไปพร้อมกันสองคน
น้องมาแล้ว
มา
พี่ไปเลย
น้องมาแล้ว
พี่ไปเลยไปเลยไปเลยไม่ต้องกลัว
โอ้ วิ่งดิ
เฮ้ยมันไปทางนี้แล้ว
มันวิ่งมาเอ้า
ว้าวมันดูดเลือดมันดูดเลือด
โอ้แล้วมันเหลือคนเดียวทั้งตี้ไอ้เหี้ยร้อย
โอ้ดูมันดูดเลือดดิ
เรียบร้อย
ดูดเลือดเพื่อนเอ้ยนี่เรียบร้อยเฮ้ยถือว่าโอเคอยู่
บอกแล้วเกมที่แล้วได้ที่สองใช่ไหม
<laughs> ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าเอ้ยเราถือว่าตอนนี้ถือว่าพี่พัฒนาการดีไหมทุกคน
ใช่แสนรู้ดีมากเลยนะ
อ้าว นี่เองชมพี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ประมาณนี้สำหรับพานี้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบและอยากให้เล่นแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่และจะได้มาเป็นคอมเมนต์แรกนะสำหรับวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีก่อนสวัสดีก่อนสวัสดีก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับไปแล้ว